ว่าภิกขุทั้งหลายอันเตวาสิกะ หรืออันเตวาสิก พึงประพฤติชอบในอาจารย์ วิธีประพฤติชอบในอาจารย์นั้นดังต่อไปนี้ อันเตวาสิกพึงลุกแต่เช้าตรู่ถอดรองเท้า ห่มผ้าเฉียงบ่า แล้วถวายไม้ชำระฟัน ถวายน้ำล้างหน้าปูอาสนะไว้ ถ้ายาคูมีพึงล้างภาชนะแล้วน้อมยาคูเข้าไปถวาย เมื่ออาจารย์ดื่มยาคูแล้วพึงถวายน้ำ รับภาชนะมาถือต่ำๆอย่าให้กระทบกัน ล้างให้สะอาดแล้วเก็บไว้ เมื่ออาจารย์ลุกขึ้น พึงเก็บผ้าอาสนะ ถ้าที่นั่นรก พึงกวาดเสีย ถ้าอาจารย์ประสงค์จะเข้าบ้าน พึงถวายผ้านุ่ง พึงรับผ้านุ่งมาผลัด พึงถวายประคตเอว พึงพับผ้าสังคติ ให้เป็นชั้นถวาย พึงล้างบาตร แล้วถวายพร้อมทั้งน้ำด้วย นี่ก็คงจะเป็นการกรอกบาตร นะ ถ้าอาจารย์ปรารถนาให้เป็นปัจฉาสมณะ พึงปกปิดมณฑลสาม นุ่งให้เป็นปริมณฑล แล้วคาดประคตเอวห่มสังคติ ทำเป็นชั้นกลัดดุม ล้างบาตรแล้วถือไป เป็นปัจฉาสมณะ ของอาจารย์ ไม่พึงเดินห่างนัก การเดินก็อย่าเดินให้ห่างนัก ไม่พึงเดินให้ชิดนัก พึงรับวัตถุที่เนื่องในบาตร นี่ก็เป็นข้อวัดต่างๆที่ ทรงตรัสไว้